ไทยนะครับ เบิ่งหัวข้อเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้
เขียนไว้ต่างหากนี่แบบกันนั่น
รัฐบาลนี่เป็นฝันคือกันบ่แม่ตี
รัฐบาลนี่ก็ฝัน
ครับ
ฝันนี่แหละฝัน นี่เด้ฝัน
ฝันว่าจังไดบัดนี้ครับ
กับฝันตีเอาอันเมื่อคืนนี่แล้ว
บ่อ๋อครับ
ตีอันเดียวกับเมื่อคืนนี่แหละ
ชุดเมื่อคืนนี่
<coughs> จ้ะ มันนี่ก็มีอัน สุดเมื่อคืนนี่แหละความฝันกตีเลยตัว
ครับอ๋อ
กตีตัวนี้ล่ะ
พี่น้องนะครับ
อันนี้มีคำนวณนำบ่ครับ ได้คำนวณกับฝันไปตรงกันแล้ว
บอ บอคำนวณ
เอาแต่ฝัน
บ่คำนวณบ่
เอาเอาแต่ฝัน
ครับเอานั่นแหละมันคักบาดนี้เอา
ฝันเมื่อนี่ฝันสองขึ้นสิกัน
โอ้
ฝันแนวเดียวกันบ่
ฝันนี่ก็ไปเฮี้ยนนั่นเฮี้ยนบ้านเลขที่เก้าตัวเดียว
โอ
ฝันสองขึ้น
้
ไปเฮี้ยนบ้านเลขที่เก้าตัวเดียวบันผัวก็ไปน้ำกัน
อืม
อืม
ไปน้ำกันแล้ววันนี้ก็ได้มาเฮี้ยนแยกทุกคนนี่แหละคือว่านี่แหละ
อืม
เลขบ้านเหมือนกันอัน สี่เก้าคนละก็ฝันในเดียวกันแล้วมาเมื่อคืนมาฝันเนี่ยมาซื้อเลขสี่หกเมื่อคืนนี่
อืม
หาเก้าศูนย์ใส่ก็บ่ได้ บ่มี เก้าศูนย์เก้าสองนะบ่มี
เบิดแล้ว
ไว้ซื้อเลขบ้านกำนันก็บ่มี มันเลขดังตัวแม่ว่าซั่น เป็นหยังคือฝันเกี่ยวแต่กำนันซั่นเด้ มันบ่มี
แม่ตีฟันเกี่ยวกำนันยามใดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์โลดดิ
สุดสุดนั่นนี่เพิ่นเอาแหวนให้วงหนึง
แม่น
มันออกมันออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แหละเนาะสุดนั้น
แม่น จำได้อยู่
วันนี้งวดต่อมามาฝันเกี่ยวเล่าเลขก็มาออกเก้าสองสองเก้านี่แหละก็บ่เอาอันเด้ วันนี้เป็นซี่บัดนี้ เลขปล่อยออกแล้วเนาะบอกแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวมันจดตาม
เพราะเพราะว่าฝันแล้วนะ
พี่น้อง เอฟ ซี จดตามครับเอาแม่ตีว่ามากครับ
อันสี่สี่สี่หก
มีตัวไหนเนี่ยครับ
สี่
สามตัวสี่สี่หก
สี่ หก
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์ หนึ่ง เก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์มันบ่บัดนี้
จ้ะ
โอ้เลย
มันเข้ากับพี่อ้ายกัน
หกศูนย์ มันสิตีลังกากลับ เคยเป็นได้เลขตัวนี้
อืม
หกศูนย์
หนึ่งศูนย์หกออกสองเทียเป็นเห็นบ่
อืม
เก้าศูนย์หกศูนย์
จ้ะสี่หก
สี่หก
สี่เจ็ด หนึ่งเก้า
สี่เจ็ด หนึ่งเก้า
ขั้วอยู่ในนี่ล่ะห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เอาเจ็ดสามนั่นแหละเด้อ
เจ็ดสามนะมันบ่
ตัวร่องเจ็ดสาม นี่ล่ะ
สาม
ตัวนี้
มีมีเท่านี้ล่ะ
ตัวนี้
แม่ตีมักตัวใด
ห้าหกเจ็ดโคคู่แล้วเนาะแม่นบ่แม่น
เจ็ดแล้ว
เจ็ดหางครับ
แต่ว่าสิบเจ็ดซื้อไว้แล้วสามใบแล้วเด้ลอตเตอรี่เอาเอาหนึ่งเจ็ดไว้นำเนี่ย
ย่ำที่ของเจ้าของ
เอาหนึ่งหนึ่งเจ็ดนำเนี่ย
หนึ่งเจ็ดอีกตัวหนึ่ง
เอาหนึ่งเจ็ดเด็กกันบ่ครับ
จ้า ฝันเห็นไปฝันเห็นไปกินเลี้ยงเฮียนพ่อตุเพียมจันดอกนี่มามาไปเฮียนบ้านเลขที่เก่าเราไปเฮียนพ่อตุเพียมเลขบ้านเพิ่นหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
บัดนี้ผู้เฒ่าศูนย์ตีกันก็จะได้ตีใส่ว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าน่ะ
โอ
ตีกัน้ในงานแต่งหั่นนะ
อืม
ผู้เฒ่าศูนย์ตีกันแบบแบบว่าจักแม่นเว้ากันอีหยังผิดหูอีหยังว่าซั่นจังว่าได้ว่าน่ะเลขบ้านเพิ่นหนึ่งเจ็ดนะ
อ่า
ก็บ่มีดอกก็เลยได้ว่าได้ไว้น่ะสองใบหาก็บ่ได้แล้วเลขหนึ่งเจ็ดน่ะ
หนึ่งเจ็ดกะเบิดแล้ว
บ่มีหาอยู่งวดนี้มาได้สองใบบ่ได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่สองใบเลย
บาดนี้
นี่ละมีตัวนี้ละ
เสี้ยนมักตัวใดน้อเลขทั้งหมดนี่
มัก มักนี่ก็มัก
สามตัว
สี่สี่สี่หก
สี่สี่หก
กับสี่หก
สี่สี่หกกับสี่หกเนาะตัวมักเนาะ
สี่เจ็ดหนึ่งเก้านี่ละสามคู่นี่ละมักมักสามคู่
สี่หกสี่เจ็ดหนึ่งเก้ามันบ่
จ้ะสี่หกต้องสิไปซื้อจัดไว้หลายๆเด้นี่บ่ได้ซื้อ
ลอตเตอรี่เบิดแล้ว
ตัวนี้ว่าที่จัดหนักแม่ตี
ตัวสี่หกดิ
อืม
เพราะว่ากันฝันเห็นผัวแล้วมันสิออกสี่หกนะบ่สี่หกกับหกสี่เห็นบ่สุดนั่นปล่อยทั้งลาวทั้งไทยมันนี่เลขเลขลาวก็มาออกสี่หกเลขอันนั้นยังมาออกหกสี่เห็นบ่เลขไทยนะงวดนั้น
อืม
จังสั้นน่ะตี
มันก็ออกสั้นล่ะก็ปล่อยทั้งลาวทั้งไทยอันนี้สี่หกสี่กับเปล่าทั้งลาวทั้งไทยแหละมื้อนี้นะมันมันกันฝันเห็นผัวสิเป็นรถนะ
มันสิเป็นตัวนี้รถดิ
แมนแต่ปล่อยมาทีนึงเลยเด้เลขอันอีหยังออกออกสี่สี่หกบ่เหรอมันนี่เลขไทยยังมาออกหกสี่อยู่น่ะเลขหวยรัฐบาลไทยน่ะ
ครับ
งวดแต่ก่อนนี่นะก็สิไปซื้อไว้คือกัน
วัน วันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้า
หาเที่ยมันตุ่มต่ำมาอีก
หาหามาอีกแต่ว่าวิ่งแต่ว่าวิ่งก็มีอยู่ที่เลข
วิ่งวิ่งตัวไหนวิ่ง
อืม
เลขแต่ว่าเลขวิ่งมันมีอยู่ดิ
ออกกำลังกาย
พี่อยู่หัวพี่ลืมบอกเลขวิ่งตัว
วิ่งรัฐบาล
เอามามามา
เลขเลขวิ่งมัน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 เข้าสู่งวดดิ
วิ่งอ่ะ
เลขเลขวิ่งนะ
นั่นแหละเพิ่นมักอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อน
วิ่ง
เลขวิ่งนี่มันสิมันสิวิ่งกัน <coughs> สองกับสี่ดิงวดนี่เลขวิ่งสองกับสี่
วิ่งสองกับสี่
จ้ะก็เข้าสี่หกคือเก่า
ครับ
โอ้อืมแม่น
นี่เขาคือเก่า
สองกับสี่
สองกับสี่
เส้นวิ่งเส้นแลนเตรียมเด้อครับเขียนไว้เลยครับ
ใส่เกือบรอดฐานเลย
อืมใส่เกือบล่อถ่าเดี๋ยวรอรอรอไม่รอรับไม่ครับเดี๋ยวส่งไม่
สองกับสี่ก็เข้าอยู่สี่หกสี่เจ็ดก็เข้าอยู่
วิ่งพัด เลขวิ่งนี่เน้นเน้นบ่ครับเซียน
เน้นเน้นวิ่งเน้นซี
เน้นซีบ่ครับ
เน้นซี
เอาพี่น้องเน้นซีเด้อเซียนเพิ่นเน้นซีขีดเส้นใต้ที่สี่นะครับเลขวิ่ง ส่วน
เจ้าของก็สิซื้อคือกัน
เซียนก็สิซื้อคือกันนั่นบ่ครับ
สิ คิดว่าสิลงทุนจักงานสิได้ก็ได้จักหาหมื่นอยู่เลขสี่หกนี่
อืม
โอ้
สี่หกหกสี่นี่
ลงทุนหนักตัวนี้
งวดเบิ่งหนึ่งเซียนได้หลายปานใดครับ
บางหนึ่งซื้อศูนย์เจ็ดกับเก้าสาม
อืม
บ่ได้เหมือนเงินพันหา
อ๋อใครอยู่บ่หมดหลายเนาะเสียดเสียดเสียด
สุย สุย บ่หมดหลายดิ
ไม่
งวดนี้บ่เล่นหลาย
ติ
เอาให้เซียนเบิ่งดูให้ยกให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งตัวเฮาก็ได้
บ่ได้เล่นหลายซื้อเลขบางหนึ่งนี่
ให้เซียนเพิ่นตรวจสอบก่อน
ผิดอย่างละแต้มเนาะบางหนึ่งนี่ แต่ว่าหลายคู่ดอกเนาะ
บ่หลายดอกแปด แปดหาง
บ่หลายดอก
มีตัวเน้นให้อยู่เพิ่นก็เอาตัวเพิ่นเน้นนะ ถ้ามักถ้าชอบเนาะ
แล้วมักตัวนี้แหละ
ผู้คนหลายกว่านี้ก็มี
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็เตรียมเด้อครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ
รัฐบาลไทยเด้อ
เบิ่งวันที่นะครับ สิบหกกยหกเจ็ดนะครับ เป็นเลขฝันนะครับ เลขฝันของเซียน
บ่ได้คำนวณดอกเลข
วัน วันนี้ว่าได้คำนวณเมื่อนี้ว่าได้คำนวณฝันเอาโลดฝันแม่นอยู่แล้วครับเซียนตีมาฝันแม่นนะครับ
รัฐบาลไทย ฟันเอารถ ฟันฟันเอารถ
ความฝันแม่ตีเด้อพี่น้อง
ฝันเปียกมาได้กับสี่สี่หก ศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยแหละครับ ตัดออกมาก็มีเก้าศูนย์
แต่ว่า งานแต่งมันสิเป็นหยังเนาะมันก็เป็นสี่สี่หกเป็นตัวเนาะงานแต่ง
ครับเอา ตัดออกมาก็มีเก้าศูนย์หกศูนย์สี่หกสี่เจ็ดหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับวิ่ง สองกับสี่เน้นไปที่สี่ครับเลขวิ่งครับเลขออกกำลังกายครับ ดูวันที่นะครับ นะครับขอบคุณเซียนวังใหญ่นะครับ
อ่าขอบคุณ แม่ตีนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ตามนั้นนะครับมีทั้ง